สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งช่องนรินทร์ตามฝันครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะครับผมเป็นโค้งสุดท้าย วันที่ 16 กรกฎาคมนะครับผมงวดนี้นะครับผมนรินทร์ตามฝันได้ตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเตียงนะครับผมที่ว่างวดที่แล้ว ถูกไป150,000ครับผมรับเต็มๆนะครับผม สำหรับ ของพ่อเตียงถูกงวดที่แล้ว05ก็ได้รับทรัพย์ดับเงินนะครับผม150,000นะครับผมงวดนี้นรินทร์ตามฝัน กะมาตามให้พี่ให้น้องนะครับผมหรือ FC ทางช่องนรินทร์ตามฝันนะครับผม คลิป ที่นรินทร์ตามฝันลงให้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับผมจะเอาแต่คลิปคนถูกหวยมาลงให้นะครับผมถูกหวยงวดที่แล้วนะครับ จะไม่ได้ไปเอา มาหลายคลิปนะครับผมจิเน้นๆเอาแต่คลิปคนถูกหวยนะครับผมงวดที่แล้วแล้วหลายๆงวด ที่ถูกมานะครับผมเอาแต่เน้นๆเด็ดๆมาให้เลยนะครับผม งวดวันที่ 16 นะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันเข้าไปหาคุณพ่อเตียงก่อนนะครับผมว่าเพิ่นฝันดีฝันได้ไปนะครับผมเดี๋ยวไปสอบถาม กันนะครับผมคุณพ่อเตียงเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่นะครับผม ก็ ถางหญ้านะครับหน้าบ้านลูกสาว ของคุณพ่อนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผมเพื่อจะบ่ได้ภาพ คลิปดีๆนะครับผมจากนรินทร์ตามฝันนะครับผมเน้นอีกเพียนะครับผมนรินทร์ตามฝันเอาแต่ตัวเลขแนวทางคนที่ถูกนะครับมาลงในวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันบ่ออกไปหา จากอาจารย์จากปู่จากสำนักที่บ่ดังนะครับผมที่ว่าบ่ให้ถูกนรินทร์ก็บ่ไปนะครับผมจะเอาแต่คลิปดีๆคลิปที่ว่าน่าเชื่อถือได้เอาให้ถูกกันในงวดนี้นะครับผมเอาหาแต่ตัวเลขแนวทางคนที่ถูกนะครับผมมาลงใน งวดนี้วันที่ 16 นะครับผมให้ FC หรือพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งคลิปนะครับผม ในวันที่ 16 นะครับงวดนี้นะครับผม สิบ่ค่อยลงคลิปนะครับผมสิหาเอาแต่คลิปคนที่ถูกนะครับถูกงวดก่อนนะครับผมวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผมมาลงในงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับผม เพราะว่าหาแต่เด็ดๆมาให้ FC เลยนะครับผมสิบ่เอามามัวซั่วนะครับผม หรือบ่เอาลงคลิปหลายนะครับเอาแต่คลิปเน้นๆให้นะครับผมเอาแต่คนที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมคนที่ถูกแล้วก็แนวทางที่เด่นนะครับผมที่แบบว่าเชื่อถือได้เต็มที่นะครับผมบ่ได้เอามาลง มัวซั่วนะครับผม งวดนี้เอาแต่คนถูกคนที่ดวงดีนะครับผมมาลงกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามตัวเลขแนวทางคุณพ่อเตียงก่อนว่าฝันได้บ่นะครับผมเพราะว่าคุณพ่อเตียงเพิ่นก็ได้บอกแล้วว่าให้มาเอาวันที่14 15นะครับผมไทยๆก่อนถามถึงของตามให้แน่นะครับผมเลขของพ่อเตียงนะครับที่เพิ่นถือ150,000งวดที่แล้วนะครับ เน้นๆให้05ตัวเดียวว่าฝันกำลูกมะนาวนะครับลูกเดียวนะครับผม เพิ่นก็แปลออกมาเป็นกำก็คือ0นะครับมือก็คือ5ก็ถูก150,000นะครับผมงวดนี้ ก็ตามคำขอของ FC นะครับผมได้มาตามถึงคุณพ่อเตียงแล้วนะครับเพิ่นก็เป็นคนจังซี่นะครับผมเป็นคนแบบ อยู่ซื่อๆบ่เป็นนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับผม
มันคนเวียกคนงานเนาะ นอนซื่อๆก็นอนบ่หลับ
ครับ แล้วก็
จะมาจังได๋
คุณพ่อเพิ่นก็เว้าฉากฉานแน่นะครับผมเพิ่นก็บ่ได้เข้ากล้องเข้าหยังเพิ่นก็บ่อยากเข้า YouTube เนาะครับตามช่องของนรินทร์ตามฝัน ก็เว้าตามธรรมดานะครับคุณพ่อเตียงนี่ก็เป็นพ่อลุงของนรินทร์ตามฝันนะครับผมก็เลยกันเองกันนะครับผม บ่ได้ว่าเพิ่นเยอะยิงอิหยังนะครับผมบ่ได้ออกหน้ากล้องเพิ่นก็เป็นพ่อลุงผมนี่แหละครับของนรินทร์ตามฝันนะครับผม ตอนนี้ คุณพ่อเพิ่นก็กินน้ำอยู่เดี๋ยวเฮามาถามตัวเลขแนวทางเพิ่น งวดนี้นะครับผม ได้ตัวใดเดี๋ยวเฮามาฟังกันครับผม
กูสั่งทั้งหมด
ครับ
เท่ากันนะหมู่จานน้อยจานสมบัติจานหยังซั่น
ครับ
อ้าวมันเลขมันมีเจ็ดตัวเก่าบ่ว่าซั่น
ครับ
จังว่าเน้นได้ตัวเดียวว่าเจ็ดเดี๋ยวมีแน่นอน
ฝันเห็นหมู่เก่านะครับผม คุณพ่อเตียงว่างวดนี้วันที่16กรกฎาคม
มันฝันมาตั้งแต่ที่แรกละล่ะที่แรกๆกันว่า
ครับ ครับ
เลขนี้มีเจ็ดแล้วว่าซั่น
ครับ
แต่ว่ายังว่าฝันอีกบาดนี้
ครับผม
นี่ฝันบางมื้อ ก่อนนี่ว่ามันว่านี่เมื่อวานนี่ว่ากูเชียงมึงก็น่าว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเลขนี่ มีเจ็ดแน่นอน
ครับ
หากจักสิมาหน่วยนี้10 แต่ว่าด้วยมากสิมา10เดียวนี่สิมาหลัก 10
ครับผม ครับ มาหลักสิบดิ
สิมาเป็นเจ็ดนั่นนี่
ครับ
จัก
หน่วย10ร้อยนะครับผม แต่ว่าให้
บ่ร้อยบ่เอาเลยเอาตั้งแต่
มา หลักสิบนะครับผม
เอาตั้ง 10
7เม็ดเดียวมาหลักสิบนะครับผม
7 เม็ดเดียวมาหลัก10 แน่นอน
ถ้าจับคู่ให้โตมักตัวใดก็คุณพ่อ
คือ 7 7 1
71บ่ครับผม
มันฝันมันไปเก็บเห็ดละโงกโอ้ยพากันไปเก็บเห็ดละโงกกับจันน้อยจันสมบัตินี่เลยนะ
ครับ ครับ ครับผม
ได้ว่าจันเห็ดละโงกมีแต่จุ่มนั่นห้อง
ครับ
นอกเหลียง
เต็มตาเลยบ่พ่อ
โอ้ยก็เต็มก็ตาเนี่ยปาดว่าซั่น
ครับผม
ได้บอกกันเฮามาคือมาว่าเจ็บแต่หม่องเก่าเสียว่าซั่น
ครับ
โอ้ยมันก็มีอยู่เฮาก็เจ็บจังซี่ว่าจันน้อยว่า
เก็บบ่องเก่าจังได้กะหลายนะครับผม
จังได๋ก็หลายจังได๋ก็มีเจ็ดอีก
ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนมีกะเสียงเบิ่งเลขอยู่
ครับ
ว่ามันสิมาจังบาดนี้มันฝันเห็นจันทร์สมบัตินี่บาดนี้
ครับ
เอ้า ผิดใจกันบ่เว้ากันจักเที่ยบาดนี้จังได๋จังมา <laughs> ในฝัน
ครับผม
มาฝันบ่ได้เว้ากันได้นั่นกัน
ครับ
เอา
บ่ได้
จานนี้บ่เป็นอันนั้นเด้อบ่เป็นอันเก้าดอกจานน้อยก็ได้เฒ่าแล้วคนเฒ่าแล้วเนาะจานน้อยก็ได้คนอายุดงเล่ากัน7 80 80ดอก
ครับ
แต่บ่ตายแล้วเพิ่นเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไปเจ็ดนำกันเจ็ดเฮ็ดละโงก
ครับ
เฮ็ดกันเองบ่เอา
ครับผม
เอาแต่เฮ็ดละโงกนี่แหละจะว่ามา
มันหลายเนาะครับ ผมในความฝันแบบว่า
หลาย
เก็บเห็ดละโงก
มีแต่เห็ดละโงก
หลายนะครับผมเก็บแตะบังเก่าแม่นบ่ครับ
งามบาน ผู้อยู่มีนี่ขึ้นนั่นก็เต็มวันนั้นหนึ่ง
ครับ ได้หลายแห้งแม่นบ่ครับ
โอ้ได้หลายแห้งคิดว่าโอ้ยเลขนี่คันบ่แม่น71กับ76แล้วก็ว่าเท่านี้
ครับผม
ในใจเจ้าของนี่นี่
ครับ ฟังไว้นะครับผมคุณพ่อเตียงเพิ่นก็ฟันธงให้71 76นะครับ
เดี๋ยวนี้มันสิมีเลขเน้นอยู่อัน71กับ76นี่แหละ
ครับผม 71กับ76นะครับผมฟังไว้หาจับจองไว้นะครับ FC ที่ถามถึงเลขของคุณพ่อเตียง
แต่ว่าเลขงวดนี้บ่เพิ่นในใจเด้อว่าบ่มีศูนย์
ครับ
บ่ว่าแตะบนบ่ตะล่างบ่มีศูนย์
ครับ
เลขงวดนี้
คุณพ่อเตียงว่าฟันธงให้บ่มีศูนย์นะครับผม บนล่างก็บ่มีนะครับ
บ่ว่าแต่สิดังมาเสร็จแล้วรองว่าออกบ่ออก
ครับผม
กันบ่ว่าเลขบนเลขล่างเด้อเลขนี่งวดหน้านี่บ่มีศูนย์เหมือนอื่นนี่
ครับ ครับผม วันพรุ่งนี้นะครับผมมื้ออื่น
ให้ว่า 10 หลัก 10 เอา
นะครับ บ่มีศูนย์นะครับผม คุณพ่อเตียงฟันธงให้เลยนะครับผม
เอาพื้นที่ฟันธงหนังๆนี่คือจัง71แหละเดียวในใจ
71นะครับผม แต่ว่าตัวกัน 76
เออ76 71 แค่นั้นเท่านั้น
ตัวรองนะครับผม 71 76แต่ว่าพ่อเตียงฟันธงให้71
ไปซื้อใช้ก็เต็มเบิดแล้วที่บาทนี่มึงดูว่า
ครับผม
เป็นเลขดังเต็มมา
เลขดังนะครับผม
ในสว่างก็ไปซื้อบ่ได้เต็มเบิดพะ
ครับผม
เอา
หาลอตเตอรี่บ่มีเลยบ่
เออบ่มีเป็นเลขดังไปเรื่อยอ้าว 71เป็นบ้าดังเปียงสีว่าซั่น
ครับ ได้ไปนี่
เออ
มันพอได้ไปนี่71นี่หาจับจองหาซื้อได้ไป
ยังบ่ทันได้แต่ว่ามื้ออื่นว่าสิไปสว่างอยู่
บ่ทันนี่นี่
บ่แล้ว
เบิดก่อนนะครับผมแต่มื้อนี้ก็หาบ่พ้อเลขดังนะครับผม
ไปหา อันไปแล้วบ่มีบ่ได้
ครับ
ตั้งแต่มื้อก่อนมื้อหนึงพุ่นน่ะ
ครับ
ไปสว่างนี่ก็บ่ได้บ่มีกันมีก็เป็นเลขดังอันหาแผ่นเทื่อ700บ่
ครับผม แพงลอตเตอรี่ก็กี่ขายแพงนะครับผม
เออตัวลง อีกสลากกินแบ่งก็ได้ แล้วก็บ่มีขายอีก
ครับ
แล้วก็เป็นเลขดังอีก
ครับผม ขายก็
แม่นบ่ล่ะ
ขายก็ขายเอาเปรียบประชาชนนะครับผมขายเกินโตนะครับผม
โอ้ย เอาเปรียบเอาจังแก่โพด
ยิ่งเป็นโค้งสุดท้ายวันที่15 16นี่ยังขายแพงขึ้นบ่ถอยนะครับ
ขายแพงขึ้นบ่ถอยบ่มีคำว่าลดลง
ครับ แล้วก็บ่ แล้วก็บ่มีขายพร้อมนะครับ
แล้วก็บ่มีขายพร้อม
ครับผม คุณพ่อเตียงเพิ่นก็ฟันธงให้แล้วนะครับ
ง่วย7แน่นอน
7ตัวเดียวเม็ดเดียวจับคู่ให้ก็คือ 71
71กับ76
ตัวกันนะครับผม 76นะครับผม
แค่นี้ในความฝันนั่น
แล้วก็
ในใจ
คุณพ่อเพิ่นท่าพร้อมนะครับผมบ่มีศูนย์นะครับผมงวดนี้อย่าไปหาซื้อเลยนะครับ
บ่ต้องซื้อ
คุณพ่อเพิ่นว่า
ศูนย์
อันนี้ก็ตามที่คุณพ่อบอกเรานะครับบ่แม่นนรินทร์ตามฝันบอกนะครับผมแค่หาตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้ FC ให้พี่ให้น้องนะครับผม
คันมั่นใจเอา7โลดแล้วก็เอาใส่โลดผู้มักตัวใดก็ได้
มักตัวใดก็หาซื้อเอานะครับ
มันสิเป็นสมมติว่ามัก7คักๆเด้อก็สิซื้อได้70 70นี่บ่ต้องซื้อ
ครับ
คือ71 76
ครับผม
78
ครับผม 71
แล้วก็79จักสิเป็นได้บ่เป็นได้
ครับผม
คือจานน้อยสิว่าเป็น79อยู่ก็บ่จัก
ครับก็ตามความฝันของคุณพ่อเตียงนะครับผมงวดที่แล้วอะได้เป็นหลายนะครับ150,000
โอ้ยมัน
ตัวเลข 05
มันฝันคักโพด
ฝันแม่นๆ
ทำแต่เลขการ
ฝันคักนะครับ
ตอนนี้ก็มึงดูขนาดว่ากูฝันเลขแล้วบ่ว่าซั่นเอ้า
ครับ
ไปถามสว่างเต็มเบิดแล้วพะนะ
ครับ
ถามครูเซียนเพิ่นขายอยู่บ้านเฮาก็โอ้ยเขามาซื้อเต็มเบิดแล้วพ่อว่าซั่นตั้งว่าอันเอาน้ำงูตั้งว่า200ตัวว่าซั่นเอา
ครับ
ตายกูจะได้บ่ว่าซั่น
<laughs> ครับผมจังว่าเลขเดี๋ยวนี้นะฮะซื้อยากนะครับผม
71คือตัวกงๆมัน71เนี่ยตัวว่างมักคักๆเนี่ย
ครับ ฟังไว้นะครับพี่น้อง 71ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียว
คุณพ่อเตียงเพิ่นมักแห้งนะครับผมเพื่ออยากถูกเป็นแสนเป็นล้านก็ซื้อเอานะครับผมตามกำลังนะครับ
ก็คือจัง76แล้วก็78แค่นั้น
ตัวร่องนะครับก็คือ 76 78นะครับตัวร่องของคุณพ่อเตียงนะครับผม
79ผมสิแลนว่าจานน้อยก็สิมาเป็นเก่าอยู่บ่
ครับ
เจ้าเป็นจานบ่
ครับผมตัวเด่นสุดก็คือ 71นะครับตัวร่องก็คือ
71 เดียวนี่
76 78นะครับผมแต่จะหาซื้อได้วะครับตอนนี้ <laughs> คงหาซื้อว่าได้นะเนี่ย
บ่
ครับผม
สิได้อยู่มีหม่องสิซื้ออยู่
ครับผม
แต่ว่าพ่อจะบุญเพิ่นยังมาสิมาหาอยู่นี่โอ้ยผมสิพาไปดอกพี่ว่าซั่นตั้งแต่นี้
ครับเพราะว่าคุณพ่อบุญ
มื้อเช้านี่เขามาขายให้ส้มเจ้ามืออันน้ำร้อนบ้านเฮานี่มาให้15ตัวว่าซั่นให้15,000ตัวละโอ้ยกูซื้อตัวละ50,000ตัวละแสนว่าซั่นดอก
ครับแม่นซื้อ
ไอ้บ่ซื้อนี่อันที่มาซื้อตัวละพัน 2,000
ครับฟังไว้นะครับผม FC
ยางขี้ไล่ก็ตัวละหมื่น
ครับคุณพ่อเตียงเพิ่นซื้อหวยซื้อหยังซื้อหนักนะครับผมตัวละหมื่นตัวละแสนนะครับผมตัวละพันนี่
ยาง บ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลยนะครับผมคุณพ่อเตียงเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นก็ซื้อตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผม2-3 แสนถ้าจะซื้อหลักพันหลักร้อยหลักพันนะครับบ่ซื้อเลยครับผมคุณพ่อเตียงเพิ่นมักซื้อจังสี่นะครับผมถ้าซื้อหน่อยเพิ่นบ่ซื้อนะครับผมถ้าซื้อหลายอันปานใด ตัวดีปานใดเพิ่นก็ซื้อนะครับ ถ้าตัวที่เพิ่นมักนะครับผม สิให้ครึ่งหนึ่งเพิ่นก็ซื้อ ถ้ามักนะครับผม ซื้อเป็นแสน แสนสองแสนนะครับผม แล้วแต่เจ้ามือสิให้เท่าใดนะครับผม ช่วงนี้เจ้ามือย่านตาเตียงนะครับ หรือพ่อเตียงนะครับผม เพราะว่าย่านแฮงเลขของคุณพ่อเตียง
ไปสว่างนั่น
แม่นนะครับผม
ตาล้าน ฝันแม่น เวียนตาสว่างอันนั้นก็ โอ้ย ได้ละภาษาว่าซั่นนี่ เคยเล่นถือนำเขาเจ้าเป็นแสนน่ะนะ
ครับผม
เขาเจ้าว่ามาซื้อนำหนูโลด โทรมาก่อนโลด จังซั่นจังซี่เขาเจ้าน่ะ แต่ว่าหังบ่โทร คันไปสว่างซื้อสว่างจังๆ บ่ใครอยากถืกดิ
ครับผม
เป็นเพี้ยนย่านเขาบ่ ครับ จังใด แต่มันนำน้องเจ้ามือบ้านนอกเขาได้อยู่
ครับ แม่น
ได้เป็นตัวอยู่
ก็ตามนี้เลยนะครับผม FC หรือพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
คือ 7 นี่ละ 7 เด่นที่สุด
ครับ ฟังไว้นะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันทวนอีกเทื่อนะครับผม เลขที่คุณพ่อมักแฮงเด่นแฮงตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผม
คือ 71
71 ตัวเดียวเน้นๆ นะครับผม ส่วนเลขรองนะครับผม เลข
76 กับ 78
76 78 นะครับผม
มันสิละ
เลขกัน เลขบ่มักปานใดนะครับผม แค่เป็นเลขกันเลขรองซื่อๆ นะครับผม
เลขกันในความฝันนั้นไปนำกัน
ครับ
ไปกับจานเก่า
ครับ แต่คุณพ่อเตียงมักแฮงก็คือตัวเดียวเม็ดเดียว 71 นะครับผม งวดนี้ผู้ใดอยากถูกเป็นแสนนะครับผม หลายๆ แสนก็หาซื้อไว้นะครับ หาจับจองไว้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ก่อนจะบ่มีขาย อยู่ในอำเภอก็บ่มีเนาะครับ คุณพ่อเนาะ 71 นี่
บ่ ใน
หมดแผง
ไปถามนะครับ กันนั้นแล้วเดียวนี่ เอาไว้เงินแต่ว่าสลากกินแบ่งนี่อันกักไว้แล้ว
ครับผม
ใบละ 150 ว่าซั่น
นะครับผม
ใบละ 120 ยังบ่มี
เอามาฟังคุณพ่อเตียงเพิ่นมั่นใจแฮงนะครับผม
ก็จะว่า โอ้ย
แล้วเพิ่นก็เสียใจหาซื้อบ่ทันได้นะครับผม อาจจะหาซื้อนำหมู่บ้าน น่าสิได้อยู่ครับผม สิได้หน่อยได้หลายก็แล้วแต่คุณพ่อเพิ่นหาซื้อได้นะครับผม เลขในหมู่บ้านนะครับผม
สิซื้อในหมู่บ้านล่ะ
ครับผม เพราะว่าเลขในอำเภอ ในสลากกินแบ่ง แล้วก็ลอตเตอรี่คงจะบ่มีแล้วนะครับผม
มันแพ้นั่นเขาฮู้จังใด
<laughs> เขาเหมาเอาเบิดครับคุณพ่อ ถ้าเลขดังเลขหยังมาเขาเหมาเอาเบิด เบิดแผงนะครับผม
เขาบ่ได้ เขา
เลยบ่ได้
ขายไว้ถ้า
ครับ
ขายแพงๆ ให้
มักคือกัน แต่ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม FC หรือพ่อแม่พี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันกับคุณพ่อเตียงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ตามที่เน้นๆ ให้แล้วก็คือ 71 ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับ FC ที่ติดตามตัวเลขของคุณพ่อเตียงก็ลงให้แล้ว ก็อย่าลืมเบิ่งนะครับผม แล้วก็หาจับจองหาซื้อนะครับผม ตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเตียงด้วยนะครับผม ขอให้โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับผม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ